มีนาว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับโมกับนิวอีกแล้วนะคะกับช่อง
กับนิว กับท่อง มีนาว
มีนาวนะคะ
เฮ้ยอะไรสอกกันมาเยอะ
วันนี้นะคะโมจะพาทุกคนนะคะมากินหอยนางรมเกาหลี
เกา เอา
หอยนางรมเกาเหลาแห่หอยนางรมเกาหลูแห่หอยนางรมเกาหลีนะคะถูกแล้ว
ไม่มีการลงการนัดอะไรกันทั้งนั้น จะเล่นก็เล่นไปเลย
ใช่ ค่าเขาอย่างตีก็ว่าค่ะ
ไม่ว่าครับ แล้วก็นี่มีอะไรคะ
อันนี้ก็จะเป็นส้มตำของโมนะคะตำมากินกับแกล้มด้วยจ้า อันนี้หอยนางรมเกาหลีคือโมไม่เคยกินนะเคยกินนานมากแล้วตัวหนึ่งลักษณะเขาก็จะเป็นเรียวยาวแบบนี้นะคะทุกคนแบบที่นิวชูให้ดูจะไม่ได้อวบอ้วนเหมือนหอยนางรมสุราษฎร์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วก็มีน้ำจิ้มแบบที่คนเกาหลีกินด้วย
ใช่ แล้วก็ซีฟู้ดก็
หนูหน้าตาดีมากเลยเนาะ
ก็ผสมกับวาซาบิด้วยนะ
ใช่เหรอ
ใช่เพราะว่าเขาได้กลิ่น
อืมไม่แน่ไม่แน่
อืมแล้วก็จะมีเครื่องเคียงเหมือนหอยนางรมไทยเนาะเป็นเครื่องเคียงปกติแค่อันนี้มาเสริมเป็นเกาหลี
อืม
มา
ไป
ชิมส้มตำก่อนดีฟ่า
<laughs> ให้เขากินบ้างดิเอาช้อนไหมเขามั่ง
อ่ะชิมของเขาก่อน
อือลอยอ่ะเขาเขากินนี้ก่อนเลย
โอ้ยไม่ เขาไม่ให้ติกินอันนี้นะ
<laughs> เขาจะกิน โห อร่อยเลยอ่ะ ขอกินลองท้องก่อนหิว
ชูให้ทุกคนดูก่อน
อ่ะ
หมุนวืบ
นี่มีมีปูด้วยนะ
มีปูแล้วก็โมใส่เป็นเหมือนตำซั่วนะทุกคนแล้วก็จะมีปูนาดองแล้วก็จะมีหมูยออันนี้โมลองสั่งมาเผื่อขายไง ก็เลยทำชิมไปเลยว่า อร่อยไหมหมูยอเธอชิมหมูยอให้เขาก่อน
เนี่ยเดี๋ยวชิมให้เลยเนี่ย ใส่เส้นมะละกอจ้อยหนึ่งเนี่ยนะ
เอา ก็เขาอยากกินเส้นขนมจีน
อืม อร่อย
ดีไหมน่าจะเข้ากับยำแน่นๆอ่ะ เป็น texture แบบแน่นๆอ่ะ
อืม
เนาะ
เนื้อ ยุ่นยุ่นอืมอร่อยอร่อยอร่อยมากเลยอะ
แน่นๆแล้วก็มีเอ็นเอ็นหมูอ่ะ
เอาสรุปคลิปนี้มากินอันนี้นะ
เนี่ยเอ็นอันเนี้ยตีเห็นไหมใสๆอ่ะ
อืม อร่อยอ่ะ
กรึบๆอืมกินหอยสิ
ไม่กินหอยแล้วนะ มาจัดที่พระเอกของเราเขาจะกินแบบเกาหลีเปิดก่อนเลย เพราะว่าแบบไทยอ่ะ
เขาไม่กล้ากินอ่ะ
เขาเบื่อแล้ว นี่ตัวมัน เกาหลีก็คือจิ้มแค่นี้เลยใช่ไหมเขาบอกมา
โอ้ใช่แล้วก็บีบมะนาวจบ โมกินแบบไทยดีกว่า
อืม น้ำจิ้มแบบเหมือนโซยุเค็มๆอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เหรอ
อืม เขาว่าอร่อยอยู่นะ น้ำจิ้มกินเปล่าๆยังอร่อยเลย
แต่ไม่รู้ว่าตัวหอยอะเป็นอย่างไรเนาะ
เหมือนกันแหละเขาว่าไม่ต่างกันมากหรอก
ชน อืม เป็นอย่างไร
อร่อยเธอคิดว่าไง
มันจะมีแบบกลิ่นหอยแรงกว่าหอยนางรมปกติปะ
อืมไม่รู้ดิหรือว่าเขากินน้ำจิ้มนี้ไม่รู้ว่าอร่อยดีอะ
หมายถึงไม่ได้กลิ่นเหม็นคาวนะแต่เก็บ กลิ่นมันจะชัดกว่าหอยนางรมปกติอะ
อร่อยไหมล่ะ
ก็อร่อย หวานนะ เนาะ
ใช่เขาว่าอร่อยมันฟินดีอะเขาว่าเขาไม่ได้กินนานอะเราสองคนอะไม่ได้กินกันนานมากเลย
แล้วช่วงนี้หอยนางรมขาดตลาดด้วย
ใช่แบบธรรมดาเราหาไม่ได้
พายุเข้าอะไรหูถามตั้งหลายเจ้าแบบ
<laughs> ใช่หมดหมดเลย
กินส้มตำ
อืม
อืม
อืม ถ้ากินแบบธรรมดา ก็อร่อยดี
อืม
<laughs> รวมๆเลยเขาว่ามันดีอ่ะ
ไหนลองเกาหลีบ้าง
เกาหลีมันไม่ยากเลยแค่นี้ น้ำจิ้มเปล่าๆกินก็อร่อยไม่ใช่เธอลองดูดิ เค็มๆอ่ะ
น้ำจิ้มโชยุ
นี่
บีบหน่อยบีบหน่อย
อ่ะบีบให้เขาด้วย เขาว่าถ้าบีบมันจะช่วยอร่อยกว่าเดิม อืม
อืม
บีบมะนาวแล้วมันทำให้ฟินอ่ะเค็มแต่ว่ามัน
สไตล์เกาหลี
เออมันเค็มจากนี่แล้วบีบมะนาว อืม เยี่ยมไปเลย
อืม
แอม happy กับมื้อนี้อีกแล้วนะหนองโม
โอ้ยไม่ชอบ
<laughs> อะไร
กินไหม
ยังครับ
ส้มตำก็ ไม่ได้เผ็ดมากนะเพราะว่าเดี๋ยวมันกรบ หอยนางรม
แล้ววันนี้เราก็ครบ หกแสนซับแล้วนะทุกคน
อืม
ก็เหมือนเดิมแหละ เพราะว่ามันเกินความคาดหวังนิวแล้วนะ นิวอะถ้าใครได้ติดตามอ่ะนิวจะคิดว่าแค่แสนซับนิวก็พอใจแล้วอะที่เหลือก็คือขอบคุณครับ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง เขาไม่ได้คาดหวังเยอะอะ
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะหกแสนคนหกแสนซับเนาะที่อยู่ด้วยกันกับมีนาวมาตั้งแต่นานนมหรือว่าเพิ่งจะเข้ามาติดตามก็ขอบคุณจากใจจริงๆค่ะ อันไหนที่แบบต้องปรับปรุงแก้ไขอะไรเงี้ยเราก็จะพยายามปรับปรุง แต่จริงๆก็ไม่ได้มาฉลองจะไม่ได้มาฉลองอะไรกันเนาะก็เป็นกินเป็นเมนูปกติแล้วก็คงคอนเซปต์เดิมก็คือนั่งกินไปคุยไปอืมใช่ไหมเจ๊
ครับ
แล้ววันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรกัน
อืม ไม่รู้เหมือนกัน อืม
เขาจะถามเธอว่าสมมติว่าเขาท้อง
อ๋อ คือวันนี้มีประเด็นมาก่อนเลยเหรอ
ไม่ไม่เพิ่งคิดได้เมื่อกี้ถ้าเขาท้องอ่ะแล้วเขาวีนเธอแล้วเขาทำนิสัยไม่ดีกับเธออ่ะเธอคิดว่าเธอจะทนเขาไหมทนได้ไหม
อ่ะ ทนดิ ทนได้ดิ
แต่ก็แอบจะแบบไปแบบระบายกับเพื่อนไหมว่าแบบ
ไม่เขาไม่ใช่เธอนะ
เธอว่าถ้าสมมติว่าเขาท้องแล้วเขามีฮอร์โมนเป็นคุณแม่อะ
อืม
เธอคิดว่าเธอจะเธอคิดว่าเขาจะแบบรุนแรงปะ
ก็ไม่รู้ดิ
คิดความคิดเธอ
ไม่น่าจะรุนแรงหรอกมั้งเขาว่ากินสลับกันแบบไทยกับเกาเหลา
เกาหลี
<laughs> ครบแล้วเนาะเอามะนาวมะนาว ใครชอบกินหอยนางรมนะ ก็เขาก็ฟินทุกทีอะที่เวลากินหอยนางรมตัวตัวยักษ์อะ
แล้วก็จะห่างหายไปอีกสักพักหนึ่งเพราะว่ามันอิ่มมันแบบจนหายอยาก
อืม อืม
อันนี้โมลืมบอกอันนี้โมได้มาสิบสองตัวนะทุกคนทั้งหมด
กี่บาท
แปดร้อยบาท
อืม สามตัวสองร้อย แบบเกาหลีเราไม่เคยเอามากินออกคลิปเนาะ
อืม
อืม แต่สรุปแล้วนี่ว่ามันก็คือๆกันแหละ
อืม
คล้ายๆกันแหละเนาะ
คล้ายๆกันแต่ว่าเขาว่าถ้าเป็นหอยนางรมปกติอ่ะมันจะมีความแน่นกว่านี้
เอ้ย เรื่องท้องก็ยังไม่จบเลย
เออ
<laughs> เขาก็รับได้ไม่เป็นไรเลย ท้องแค่ปีเดียวเอง เกือบปี
แล้วเธอต้องทนในอารมณ์เขาแบบโคตรจะงี่เง่าอ่ะ
เออ ให้มันถึงกันเถอะ ทนได้ เธอคงไม่งี่เง่าขนาดนั้นหรอก ทุกวันนี้เธอยังไม่ค่อยงี่เง่าเลย
เขาว่าใช่
ใช่คืออะไร
เขาว่างี่เง่าจนเธอเหนื่อยอ่ะแล้วยิ่งถ้าสมมติว่าลูกออกมาอีกอ่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะ
อืม
เนาะ
เขารู้อยู่แล้วว่าจะต้องยี่สิบสี่ชั่วโมงอะ ยี่สิบสี่เลย
เป็นพ่อเป็นแม่นี่คือต้องแบบไม่มีเวลาส่วนตัวเลยเนาะทุกคนถ้าแบบตัดสินใจอะ
หืม ขนาดเขาเลี้ยงลูกหมาซื้อมาตั้งแต่มันแบบเด็กๆอ่ะ
อืม
แบบแบเบาะมากเลยนะเขายังนอนไม่หลับเลย แบบมันก็ตื่นไม่เป็นเวลากลางคืนมาร้องมาขี้มาเยี่ยวอ่ะเพราะตอนเด็กๆเราสอนให้มันเป็นที่เป็นทางไม่ได้
อืมลำบากกับแมวอีกนะ
ใช่
เพราะว่าแมวมันรู้จักนะโป้เหรอ
โอ้ย เสียโป้อะ ไม่ไม่ได้นอนแบบนานมากเลยนะประมาณแบบหลายสัปดาห์เลยไม่ได้นอนเต็มอิ่มอ่ะเป็นก็เป็นเดือนอ่ะเขาว่าเออ
เหรอ เหรอ ต้องคอยทำอะไร
จน จนเขาสอนให้มันเข้าห้องน้ำได้อ่ะ นี่ขนาดหมาลูกหมานะ ถ้าคนเนี่ยยิ่งยิ่งกว่านี้อีกเนาะ
อืม
แต่เขาตอนนั้นเขาอยู่ได้เขาลำบากเขายังเขาก็ยังมีความสุขเลยแบบว่าขนาดตัวเองหิวอ่ะก็ต้องหาอะไรให้มันกินก่อนอ่ะ นะ เขาเป็นคนดีไหมคะ
แล้วคนเอาไว้ที่หลัง
เออเราอะเราค่อยกินก็ได้แต่บางทีมันเรานอนไม่เป็นเวลาใช่ไหมล่ะแบบมันก็นอนตื่นไม่เป็นเวลาเราก็แบบนอนไม่เต็มอิ่มแล้วจังหวะที่แบบ เราไม่เต็มอิ่มแล้วเราหิวข้าวอะแต่มันร้องหิวนมอะไรอย่างงี้ก่อนอะ ก็ต้องให้เขาก่อน
ถ้าลูกคนอ่ะ ยิ่งแล้วใหญ่ เปลี่ยนผ้าอ้อม ร้องไห้ก็ต้องตื่นหิวก็ต้องตื่น
อืม เออ ฟินอยู่นะ กินแบบเกาหลีก็ฟิน อืม เยี่ยมไปเลยเอาจานมาให้หน่อยค่ะ
อืมกินบ่อยอ่ะ
มันอร่อยอ่ะ
อืมฟิน
อืมไหนๆก็หกแสนซับแล้วเดี๋ยวนิวจะมาย้ำเรื่องคนที่แบบว่าคิดจะทำ YouTube อีกรอบหนึ่งนะ อาจจะเคยพูดไปแล้วแหละเดี๋ยวพูดใหม่อีกรอบ
อืม ว่า
ว่า อร่อย
อ้าว
เนื้อมันเนื้อหมูยอมันมีความกรึบข้างในแบบ
อืมเอ็นนะ
ตรงเอ็นมันเนี่ย ดีอยู่
ผ่านไหมเจ้าเนี้ย
ผ่านผ่านมันดีแพงมาก
ไม่รู้ว่าแพงไม่แพงอ่ะ
ต้องให้เขาไปคำนวณใช่ไหม
อืม
อ่ะ ถ้าใครที่แบบว่าเริ่มทำ YouTube เลยนะแล้วแบบตัวเองแบบมาจากศูนย์นะเหมือนโมกับนิวอะ โมกับนิวแบบไม่ได้มีชื่อเสียงมาก่อนเนาะเนี่ยนิวแนะนำว่าแบบอย่าตั้งความหวังเยอะอะแล้วทำให้มันเป็นงานอดิเรกอะ อย่าให้มันเป็นแบบงานประจำงานหลักหรือว่าตายเอาดาบหน้าทิ้งงานประจำตัวเองแล้วมาเอา YouTube เต็มเต็มบ้างอะไรเงี้ยอย่า
ไม่ได้เพราะตอนแรกเราก็ไม่ได้แบบเราก็ทำงานประจำกันเหมือนกันเนาะ
ห้าม ใช่ นิวแนะนำว่าห้ามเลยนะ ก็คือ YouTube อะเราต้องทำเป็นงานอดิเรกแล้วก็อย่าหวังเยอะ ในความคิดนิวอะหวังแค่ให้มันเป็นไดอารี่อะ ใช่ไหมล่ะ เวลาเรามาดูเราตอนนั้นอะเออเราเออแค่ไหนเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความทรงจำเราอะให้คิดแบบไม่ไม่หวังเยอะไว้ก่อนอะ คิดซะว่าทำไว้ดูเองนะแบบไม่ต้องตั้งความหวังเออคนไม่ดูก็ไม่เป็นไรแต่ว่าช่วงที่เราทำอ่ะโหแค่คนดูขึ้นหนึ่งพันคนครั้งแรกเราก็แบบเฮ้ย มา
เย้
มามากันได้ไงเขามากันจากไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ นิวก็ไม่รู้ว่าเขามากันจากไหนเนาะแล้วถ้าเกิดแบบว่าทำแล้วมันรุ่งเงี้ย แนวโน้มมันดีขึ้นอ่ะเออก็ค่อยลดหลั่นกันไป ค่อยมาจริงจังมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม ใช่แต่แรกๆอ่ะอย่าเพิ่งคาดหวังอะไรเพราะว่าถ้าสมมติเรายิ่งคาดหวังอ่ะแล้วพอเรามาดูอย่างเงี้ยเราเห็นอย่างเงี้ย
เพราะ ใช่ เราจะท้อ
ว่าทำไมไม่มีใครดูเลยแล้วจิตใจเราอ่ะจะถดถอยถดท้อไปเอง จะไม่มีกำลังใจในการทำ
ใช่
คิดตั้งแต่เริ่มแรกเลยว่า อย่าคาดหวังถ้าไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวัง ใน ใช่ไหมตีหา
ใช่ครับ
อืม
อื้อหือ
เพราะว่า กว่าโมกับนิวจะมาอยู่ถึงตรงทุกวันนี้ก็คือก็เคยก็เคยท้อเหมือนกันเนาะ จริงๆนะทุกคน แต่แค่แบบเราไม่ได้เก็บรายละเอียดมาพูดขนาดนั้นไง ช่วงลำบากแล้วก็ลำบากจัดก็มีนะแต่แค่แบบ เราก็ไม่รู้จะเอามาพูดทำไมอะเอามาพูดมันก็ทำให้แบบ คน คนอื่นอาจจะท้อตามด้วยปะเออในความคิดอย่างเงี้ย
แต่อย่างว่าแหละยุคนี้คนเรามันต้องแบบ หารายได้หลายทางอ่ะเพราะอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นอีกก็ไม่รู้อ่ะ
อืม
ใช่ไหมอย่างปีสองปีที่ผ่านมาก็โควิดอะไรเงี้ยยุคนี้มันต้องแบบคนมีความสามารถหลายทางหาอะไรที่ชอบเข้าไว้อันนี้ว่าสำคัญกว่า
ขนาดนักดนตรีเมื่อก่อนอะเงินเยอะเนาะทำงานง่ายทำงานแค่ไม่กี่ชั่วโมงเอง ก็ได้ตังค์แบบเยอะกว่าคนทำงานประจำทำงานออฟฟิศอะแต่เดี๋ยวนี้เป็นไงเจอโควิด ปิดไป ไม่รู้จะเอารายได้ทางไหนเลยเพราะว่าปกติเล่นกลางคืนอย่างนี้เนาะ กายต้องหาว่าเป็นอาชีพเสริม หารายได้ขับรถบ้างแท็กซี่บ้างอะไรอย่างเงี้ย ต้องหาอะไรเสริมอะไม่งั้นก็อยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้หลายอย่างร้านกลางคืนก็ปิดตัวไปเยอะไง
อืม แบบ มันก็ต้องสู้แล้วก็ยอมรับต่อไปอ่ะ
ใช่
มันจะท้อยิ่งท้อก็อดตายเราก็ต้องสู้
บ่นอะไรวะ
เอา
แต่มื้อนี้อร่อยมากเลยนะทุกคน
อุ้ยหมดแล้วเหรอ
ใช่ อร่อย ฟินอยู่นะ
เฮ้ยตัวสุดท้ายแล้วทุกคน
นี่แล้วนี่
เออกินไปเลยเถอะ อืม
เขาว่าใส่วาซาบิด้วยมันก็เข้านะ
นี่นะ ถ้าจะใส่เหรอ
อืมแบบเกาหลีอะ
กินกับกระถินยิ่งหวานเลย
สุดท้าย
แฟนสวย
ดีนะไม่มีแฟน <laughs> แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคลิปที่ เราคุยกันเรื่องที่มีน้องคนหนึ่งโดนบูลลี่ในโรงเรียนอะมาช่วยกันแบบให้กำลังใจมาช่วยเล่าประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
นี่ว่ามันดีมากเลยนะแบบ เหมือนถ้าน้องอ่านจะได้รู้ว่าอ๋อก็ยังมีคนอื่นที่เป็นแบบเราบางคนแย่กว่าเราบางคนมาให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นึกว่ามันเป็นสังคมที่ดีอะถ้าแบบมาช่วยเหลือกันอะดีกว่าแบบบางคลิปของเรา <laughs> มีคนมาบูลลี่เยอะๆอะ
อืม คนเข้ามาด่าคนแหละ
นี่ว่าสังคมแบบเนี้ย ดีกว่าอีกนะ
แบบให้กำลังใจหรือว่าแบบแสดงความคิดเห็นอะไรเงี้ยดีกว่า แบบแสดงความคิดเห็นในทางบวกอะ โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ วันนี้มาจัดแบบหอยนางรมเกาหลีนะคะ ให้ทุกคนดูนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่
อืม
เข้ามาติดตามนะคะ ก็วันนี้หกแสนซับแล้วก็ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ ก็ ก็ก็ก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้โมกับนิวด้วยนะ กับช่องมีนาว กดกระดิ่งด้วย กดติดตามแฟนเพจ Facebook ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย มีนาว